อ่าโอเคสวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณเปิดแซบ วันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับผม คนเดิมนะครับการรีวิวนะครับสินค้าก่อนจะส่งลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับผม ซี เอ สองหนึ่งสองห้านะครับผมสิบสอง สิบสองแรงม้านะครับผมตัวนี้เป็นพิเศษยังไงมาดูกันครับมาติดตามชมกันตอนนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วเป็นเครื่องอ่าสองสูบดีเซลนะครับผมนะครับเชิญเลย นะครับโดยชมโดยรอบๆก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็สตาร์ทเครื่องนะครับผมตอนนี้อ่าตัวแบตเตอรี่ เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับผม เอส ห้าร้อยนะครับ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับอ่ะนั่นๆท้ายๆยังไม่ให้ดูนะครับผม ตัวมาดูตัวเนื้อเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวสีสันก็ตาม ตามสภาพนะครับไม่ใหม่ไม่เก่ามากนะครับผม เครื่องสตาร์ทนิ่มอยู่นะครับผมเอชุดภายในนะครับผมนะ เป็นรุ่นเกี่ยวคอรวงนะครับผมนะ ตัวนี้มาดูตัวแท็กยางก่อนนะครับผมก่อนแสงจะหายก็ ตัวแท็กยางก็อยู่ในสภาพ ยังใช้งานได้ดีอยู่มีแอลลอยร้าวบ้างเล็กน้อยนะครับผมนะ แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นของมือสองนะมาดูตัวท้ายกันดีกว่านะครับผมตัวนี้เลยนะครับไฮไลท์นิดหนึ่งนะครับเป็นอะไรเอ่ย ลองทายกันดูสิครับว่าตัวพ่วงหางนี่คืออะไรนะครับผมมีคนถามเข้ามาเยอะนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น ชุดมัดฟางนะครับผมของยันมานะครับผมมัดฟางยังไงเวลาเกี่ยวคอรวงมานะครับผมมาตรงนี้นะครับมาถึงตัวท้ายตัวโซ่เดี๋ยวต้องตั้งให้ใหม่หย่อนมากเลยนะยานเป็นนมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวให้ลองตั้งให้ใหม่นะครับผม ก็จะส่งแล้วฟางจะเข้ามาตรงช่องนี้นะครับผมแล้วจะมีตัวยัดเข้าไปยัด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 เข้าไปแล้วมีตัวตบ ตบเข้าไปนะครับเพื่อให้มันเป็นเสมอกันจากนั้นจะมีตัวนี้นะครับคอยกดนะครับกดไว้ปุ๊บปุ๊บ จากนั้นแล้วก็มัดด้วยเชือกฟางที่อยู่ตรงนี้นะครับผม นะ ก่อนจะมาเล่าสู่กันฟังไปตัวนี้เป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ สองรองกระสอบนะครับผมสองกระสอบ เหยียบขึ้นมาเรามาดูตัวข้างในกันนิดนึงแล้วก็เช็คตัว ใบปัดตัวแรกนะครับผม ตัวบนนะ ก็สึกบ้างเล็กน้อยแต่ถือว่าผมก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะใช้งานได้ดีอยู่นะครับ มาดูตัวล่างกันนะครับผม ตัวล่างตัวล่างนะครับสกรูล่างนะ สกรูล่างเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยไส้แตกเลยนะครับผมนี่นะฮะ ที่อื่นเขาจะมีแต่อาหารไส้แตกวันนี้ผมล้างจนไส้แตกเลยนะครับ มาดูตัวมู่ตู้นวดนะครับตู้นวดตอนมาจากญี่ปุ่นนั้นยังใช้งานอยู่เลยนะครับผมก็คือ เศษเม็ดข้าวเม็ดฟางยังเต็มอยู่เลยครับวันนี้ผมเพิ่งล้างเสร็จนะครับจะเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่คือตัวตะแกรงนะครับผมไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดนะครับข้างใน เรียบ เรียบอ่องอรไทยนะครับผมเรามุดลงมาข้างล่างนิดนึงนะ อ่ามาดูข้างล่างชุดข้างในกันดูเอี่ยมไม่เอี่ยมลองดูกันแล้วกันนะครับอ่าน้ำหยดติ๋งๆกันเลยนะครับผมล้างจนเรียบเลยครับเพื่ออะไร ว่าลูกค้าไปใช้งานนะครับผมจะได้ไม่ต้องมีการติดขัดกันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ โอเคแล้วก็เช็คให้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะจำทำได้นะครับผม มามาดู มาดูต้นส่วนอื่นๆกันดีกว่านะนิ้วเกี่ยวก็ยังอยู่สวยงามดีนะครับ นะครับอ่าตอนนี้แบตเตอรี่นะครับลองจับดูนะครับลองจับดู ก็จับดูเขย่านิดนึงนะ โอ้แน่นนะครับยังกับฟันสาวๆเลยนะครับผม ไม่ย้วยไม่ยานเหมือนฟันคนแก่นะ ถ้าย้วยยานฟันคนแก่เราก็ตั้งกันนิดนึงได้นะครับ ตัวสเตอร์ก็ แน่นหนานะครับตัวหนวด หนวดโอเคมีรอยแตกร้าวบ้างเล็กน้อย แต่ผมคิดว่ายัง ถืออยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่นะครับผมขาดก่อนเราค่อยเปลี่ยนกันเลยนะครับ นะตัวนี้เรามีอะไรได้อยู่ไม่มีปัญหานะมาดูตัวการใช้งานกันดีกว่า การใช้งานนะครับผม นี่เป็นฝาครอบน้ำมันดีเซลนะครับผมนะ ขึ้นมาบนรถนะครับเราสตาร์ทเครื่องนะฮะเราก่อนเราเหยียบเบรกคลัตช์ไว้หนึ่งที ดับเครื่องก่อนนะครับผมตัวนี้ใช้งานโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเองนะครับผมนะ สามร้อยห้าสิบชั่วโมงนะตัวนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับผม ยกงาเช่นเคยนะครับ งาลงนะครับผมเห็นไหมฮะ และมีแถมมีตัวนี้ครับตัว เขาเรียกอะไร <laughs> ผมเรียกว่าอะไร นมสาว <laughs> สนุกสนุกครับผมก็คือเวลาเกี่ยวนะครับเราอาจจะโยกทีเดียวมันจะแรงไปนะเราโยกแค่นี้พอ โยกซ้ายโยกขวาเอ้ยโยกขวาโยกซ้ายโยกแค่นี้พอนะครับแบบผู้ดีนะครับผมนิดนึงนะ จากนั้นตัวเกียร์นะครับตัวนี้จะต้องเหยียบนะครับผมเหยียบทุกครั้งแล้วก็ใส่เกียร์จะมีเกียร์ N นะครับผมหนึ่ง สองนะครับผมสี่ห้าหกนะมันทำไมเรียงไม่ตรงกันนะครับ ผมก็สงสัยเช่นกันนะฮะผมคิดว่าลูกค้าลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็มีตัวนี้เกียร์ช้าเกียร์เร็วนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวยกคอรวงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นอัตโนมือนะครับผมยกลงนะครับผมอ่ายกลงนะฮะถ้าใครกลัวรุ่นอัตโนมัติก็แนะนำให้เป็นอัตโนมือนะครับตัวนี้นะครับยกขึ้นง่ายไม่ต้องสนใจเรื่องไฟฟ้านะครับผม ยกขึ้นนะยกลงได้เลยเข้าสูงเข้าต่ำนะครับผมตัวนี้ครับที่คนสงสัยกันมากเลยนี่คืออะไรนะครับนี่คือชุดลมนะครับ ถ้าคลีบตั้งนะครับลมจะเบานะครับผมนะ ถ้าคลีบลงนะครับลมจะแรงนะครับออกท้ายนะครับลองเล่นกันดูนะครับตัวตู้นวดครับขึ้นหนึ่งคันโยกหนึ่งทีจะเป็นตู้นวดนะครับกลับไปทีจะเป็นตัวเกี่ยวนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับไฟเลี้ยวยังใช้งานได้ดีอยู่ไฟหน้าก็ยังมีนะ ดูไฟหน้าก่อนครับไฟหน้ายังติดอยู่เลยนะครับเราดูไฟเลี้ยวกันดีกว่าไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับโอ๊ยไฟขาดหนึ่งใบเอาไม่ใช่ไม่ขาดฮะเป็นอย่างนี้เองเราสตาร์ทเครื่องดู นะครับตัวนี้เร่งเครื่องตัวนี้นะครับผม เร่งให้ได้รอบนะครับจากนั้นเราขึ้นตู้นวดกันเลยดีกว่าครับขึ้นตู้นวดกันดู มาขึ้นตู้นวดกันเลยครับผม เราช่วยชุดเกี่ยวนะครับผมแล้วก็เดินหน้านิดนึงนะฮะ เพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ว่างก่อนดีกว่า เกียร์ว่างก่อนได้ได้อยู่นะแล้วเราก็ปลดเกียร์มือนะครับผม อ่าทำงานกันเลย ทำงานกันเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวๆนะครับผมนี่ โล่อัดฟางยังทำงานพร้อมนะครับไม่เสียหายใดๆทั้งสิ้นครับ มันต้องรอตัวนี้มาเตะอัดนะครับผมมันถึงจะดันไปตรงนั้นได้นะครับผมนะฮะเหมือนเรามีใบพายท้ายมือเลยนะครับผมนะ ปับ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 เลยนะครับผมดูอลังการเลยนะฮะ นะตัวเล็กแต่อลังการนะครับผม โอเค ตรงนี้เป็นน้ำมันตัวเดินนะครับ เรามาลองเดินกันดูดีกว่านะครับผมเป็นยังไงนะ เราเข้าเกียร์เดินช้าๆให้ดูนะครับมาลองดูเกียร์เดินกันนะเดินเลยเกียร์หนึ่งกันดูนะครับผมเกียร์หนึ่งนะเดินดู โอเคเดินได้สบายนะลองเลี้ยวกันดูนะครับลองเลี้ยวตัว เลี้ยวมาหาเราเลี้ยวหาเราเลี้ยวหาเรา เลี้ยวตามมือเลี้ยวตามมือนะครับผมเห็นไหมฮะ โอเค หยุดนะครับหยุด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 นะครับผมแล้วลองถอยหลังกันดูนะครับ เพิ่มถอยหลังนะครับผมเราก็โยกตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ไปครับไปครับนะ สวยงามนะครับพร้อมส่งนะครับผมอุดรธานีนะครับผม นะ แล้วก็ ดูแท็กยางดูแท็กยางก่อนนะครับ ยัง ยังดูดีดูสวยงามนะครับผมนะ โอเคพร้อมพร้อมนะครับพร้อมนะฮะ โอเคนิดนึงนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมโอเค ฮึบ โอ้โหโอ้ตีมือนะครับผมเจ็บนิดนึง โอเคเครื่องสตาร์ทนิ่ม นะครับผม ปิดไฟนิดนึง แต่ดังนะครับฟังชัด ดับเครื่องโอเคผ่านไปนะครับผมฝากลูกค้าด้วยนะครับกดติดตามกันนิดหนึ่งนะครับผม ทำดีไม่เป็นไรไม่ชมไม่เป็นไรทำไม่ดีต่อว่าได้ไม่เป็นไรครับผมเราเต็มใจเสมอลูกค้าคือลูกค้านะครับ นะ ฝากไว้นะครับผมกับรถเกี่ยวข้าวเล็กๆน้อยๆกับช่างเบิร์ดนะครับผมรีวิวอันนี้เป็นรีวิวการล้างรถแล้วก็ อาจจะวันหลังอาจจะไม่มีเออเดี๋ยว ล้างรถอาจจะไม่มีสาวโคโยตี้แต่ผมเป็นโคโยตี้ให้แทนนะครับผมวันนี้นะครับสาย <laughs> โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ